สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ อี พี นี้เปิดโชคเก้าชั้น ลูกผสมด่างสีชมพูนะคะ ญาญ่าการ์เด้นจะโปรโมชั่นคืนความสุขให้ลูกค้าสำหรับท่านใดที่ซื้อต้นไม้จากทางญาญ่าการ์เด้นไปนะคะนุชจะนำรายชื่อไปรวบรวมจับรางวัลในเดือนเมษาซึ่งรางวัลก็จะเป็นต้นไม้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เริ่มเดือนมกรา อ่าเลยนะคะ จับวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวนุชจะแจ้งอีกอีกรอบนะคะ อ่ะวันนี้ ก็เปิดกันที่โชคเก้าชั้นลูกผสมด่างสีชมพู ไซส์กระถางสิบนิ้วนะคะ ไซส์กระถางสิบนิ้ว อ่ะตอนนี้ หน่อ หน่อแทงขึ้นมาเพิ่มอีกนะคะ หน่อแทงขึ้นมาเพิ่มอีกอ่ะจากตอนแรกนะคะ แทงแทงต้นนี้มาแล้วนะคะ ก็มีอ่าด้านข้างนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้อีกหนึ่งหนึ่งหน่อนะคะอ่ายังเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีหน่อแหลมๆฝั่งนี้นะคะ อีกหนึ่งหน่ออ่าแล้วก็แทงยอดมาแล้วนะคะ แทงยอดใบใหม่ค่ะ มาอีกหนึ่งใบนะคะกำลังแทงมา อ่ะซึ่งใบนี้ก็ให้ใบที่อ้วนด่าง ด่างกระจายเลยนะคะ ด่างกระจาย สีอ่าเข้าขอบใบเข้ากระดูกนะคะ เป็นโทนอ่าเข้าเป็นสีม่วงอยู่อ่าแต่ช่วงแรก ใบเดิมเขาเป็นใบสีชมพูนะคะ ใบนี้ใบนี้ก็อ่าความดำกลบ ความดำกลบแต่เนี่ยค่ะ คือจริงๆเขาเขาก็เปิดด่างนะคะ น้องเปิดด่างอยู่ เปิดด่างค่ะ แต่ว่า โทนสีเข้มจะมากลบนะคะ จะมากลบ เป็นโทนสีชมพูนะคะ เป็นโทนสีชมพู ไซส์กระถางใหญ่ๆนะคะ ไซส์กระถางใหญ่ๆอ่าอันนี้ก็ด่างดีเลยนะคะ ด่างดี สีสวย หน่อเยอะๆนะคะ หน่อเยอะๆแบบนี้เลยอ่ะเปิดนะคะ เปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี ตอนนี้หน่อมาแล้วที่สามหน่อนะคะ หน่อมาแล้วที่สามหน่อนะคะ พร้อมกับใบใหม่กำลังแทงมาค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถโทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู ที สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง ห้า ค่ะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ อ่ะต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะให้ใบที่หนาแข็งแรงนะคะ และด่างดี ด่างกระจายนะคะ ด่างกระจาย ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับสีที่กำลังเริ่มเข้านะคะ สีเริ่มเข้าแล้วนะคะ ใบอ้วนด้วยนะคะ ใบอ้วนใหญ่ด้วย อ่า เหมือนจะเป็นทรงคอมแพคเลย เหมือนจะเป็นทรงคอมแพคนะคะ อ่ะ ก็ได้หน่อกันไปอีกสามหน่อสุดคุ้มเลยนะคะท่านผู้ชม รวมกับต้นแม่เป็นสี่ต้นนะคะ สุดคุ้มมากๆเลยที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชฝากไว้ด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี อ่า ไซส์เล็กตัวนี้อีกสองหน่อนะคะ ตัวนี้อีกสองหน่อ อ่ะ อันนี้ก็เป็นต้น น้องๆเขานะคะ ที่ได้ทำการแยกออกมา ตัวนี้ ตัวนี้มีอยู่สองต้นนะคะ ตอนนี้ระบบรากก็กำลังมานะคะ มีอยู่ที่สองต้น อ่ะ อันนี้ก็ต้องรอให้ระบบรากเยอะกว่านี้ก่อนนะคะ ถึงจะทำการแยกได้นะคะ ก็เปิดด่างเปิดสีมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ เปิดสีมาแล้ว เปิดสีมาแล้วนะคะ อ่า ตัวนี้ให้ที่หกร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะ ตัวนี้ให้ที่หกร้อยเก้าสิบส่งฟรี ด่างสีชมพูเช่นกันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ